بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين فالحياة الحقيقية الطيبة ชีวิตที่แท้ชีวิตที่เป็นชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริง สื่อแห่งความสุขคือสื่อสื่อหนังสือที่เราเรียนกัน ทุกคนเนี่ยอยากจะเจอความสุขอยากจะมีความสุข จึงพยายามเหนื่อยที่จะหาความสุข หลายคนคิดว่าความสุขเนี่ย <coughs> อยู่กับเงินความสุข อยู่กับความพร้อมการมีบ้าน บางคนบอกความสุขคือการที่ อยู่กับนับสูอารมณ์ความต้องการของตนเอง แต่เมื่อถึงในจุดหนึ่งก็จะพบว่าจริงๆแล้วนั้น <coughs> ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ ความสุขที่ไม่ได้ผูกอยู่กับหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ความสุขที่ไม่ได้ผูกอยู่การอีหม่านการศรัทธาความสุขที่ไม่ได้ตอบโจทย์หลักการศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย มันเป็นความสุขที่กลวง <coughs> ความสุข ที่เป็นโพรงอยู่ข้างในเป็นความสุขที่ไม่แท้จริง แต่ความสุข ที่แท้จริงเดี๋ยววันนี้เรามาดูคืออะไร นั้นคือสื่อแห่งความสุขชะเราะห์สื่อชะรห์วะซาอินมุฟีดะลิลฮายาติสซะอีดะห์จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ชีวิตที่มีความผาสุกที่แท้จริง คืออะไรล่ะเฮียคือฮายาตุฮายาตุมานิสตาจาบะลิลลาฮิอัซซะวะญัลละวะรอซูลคือชีวิตของคนที่ตอบรับคำเชิญของอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเกรียงไกรและตอบรับรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริง คือชีวิตที่ตอบรับปฏิบัติตามอิสตายาบะเนี่ยตอบรับปฏิบัติตามดำเนินตาม ตอบโจทย์ อัลลอฮ์และรอซูล อัลลอฮ์ใช้อะไรนั่นคือน้อมปฏิบัติ รอซูลลอฮ์ใช้อะไรน้อมปฏิบัติ อัลลอฮ์ห้ามก็คือออกห่าง ทิ้งทั้งหมดเลย นั่นคือชีวิตที่ตอบโจทย์อัลลอฮ์และรอซูลอัลลอฮ์ใช้ให้เรา ละหมาดอัลลอฮ์ใช้ให้เราเรียนหนังสืออัลลอฮ์ใช้ให้เรานั้น ทำมาหากินอัลลอฮ์ใช้ให้เรานั้นมีความซอบัตมีความอดทนอัลลอฮ์ใช้ให้เรานั้นมีการให้อภัยกับคนที่ล่วงเกินเรา นั่นคือชีวิตที่ตอบรับอัลลอฮ์และรอซูลพูดได้ง่ายนะอันนี้หลักที่มีความสำคัญเลยนะ ก่อนที่เราจะเจอความสุขต้องเจอเจ้าของความสุขก่อน ต้องเจออัลลอฮ์ก่อนเจออัลลอฮ์ก่อน ตอบคำเชิญของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อน ก่อนที่เราจะทำมาหากินจะหาริสกีก่อนที่เราจะเรียนหนังสือ ก่อนที่เรานั้นจะประสบความสำเร็จในการเรียนหนังสือในการทำมาหากิน ในอาชีพการงาน ในการค้าขายในการธุรกิจถ้าอยากจะเจอความสำเร็จต้องเจอเจ้าของความสำเร็จก่อนอันนี้อันนี้เป็นหัวใจเป็นแก่นของเรื่อง ต้องเจอก่อน จะค้าขายจะทำมาหากินจะหาเงินต้องเจอเจ้าของเงินก่อนก่อนและใครเป็นเจ้าของเงินเจ้าของริสกีก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลักการก็คือ จะประสบความสำเร็จจะเจอความสุขจะเจอความดีจะเจอสวรรค์ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ต้องเจอเจ้าของสวรรค์ก่อนก็คือต้องเจออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อน อ่านั้นชีวิต ชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริงคือชีวิตของบุคคลที่ตอบรับอัลลอฮฺและรอซูล ซอฮิรอนวะบาตินันทั้งภายนอกและภายในอันนี้สำคัญอีกเช่นเดียวกันเลย บางครั้งเราละหมาดละหมาดเพียงภายนอก ทำตามรุกลหลักการนี่ก็ซอฮิรภายนอกแต่บาตินันภายในคืออะไรล่ะ บาตินันภายในคืออะไรภายในคือความคือความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจ ภายในในขณะที่เราละหมาดนั่นคือการที่เรานั้นมีความรู้สึกว่าเราขอบคุณอัลลอฮ์ บาตินันภายในของเรานี่คืออะไรการที่เรานั้นตะวักกัลมอบหมายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้ทั้งภายนอกและภายใน ถ้าเราถามกันแล้วแล้วเอ๊ะแล้ว อิบาดะห์ การตอบรับอัลลอฮ์นั่นคือการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เนี่ย มีทั้งภายนอกและภายในอะไรที่มีความสำคัญมากกว่าคำตอบคือภายในนะ อิบาดะห์ภายในมีความสำคัญมากกว่าจริงอยู่อิบาดะห์การทำความดีกับอัลลอฮ์เนี่ยมีทั้งภายนอกและภายใน ละหมาดมีทั้งภายนอกและภายในแต่จิตสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดคืออิบาดะห์ที่เป็นภายใน การอีหม่านเป็นอิบาดะห์ภายใน ความอิคลาสเป็นอิบาดะห์ภายในความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเป็นอิบาดะห์ภายในการตะวักกัลเนี่ยเป็นอิบาดะห์ภายในความลุ่มลึกความรักในอัลลอฮ์ เป็นอิบาดะห์ภายในซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราหากันไม่เคยเจอ สังเกตเห็นไหมว่าเราละหมาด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 ได้แต่ละหมาดเพราะว่ารักอัลลอฮ์เนี่ยเราไม่เคยไม่เคยมีความรู้สึกเท่าไหร่ เราไม่เคยมีความรู้สึกว่าเรามีความสุขกับการละหมาดมากเท่าไหร่ก็เพราะว่าเราขาดจุดเนี้ยอันนั้นจึงเรื่องที่มีความสำคัญที่อยากจะฝากไว้คือ ตอบรับกับอัลลอฮ์นี่คือการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์อิบาดะห์กับอัลลอฮ์นั้นมีทั้งภายนอกและภายในภายนอกไม่เคยมีปัญหาเราได้รับการเทรนการสอนกันแต่อิบาดะห์ภายในเนี่ยเราไม่เคยมีหนังสือเล่มนี้จะตอบโจทย์เรื่องของอิบาดะห์ภายในอย่างมากเลยนะ ฟะฮาอูลาอิบุคคลเหล่านั้นบุคคลเหล่านี้ บุคคลที่ตอบรับคำเชิญของอัลลอฮ์ด้วยการอิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮ์ชีวิตตอบโจทย์กับอัลลอฮ์เจออัลลอฮ์ก่อนที่จะเจอความสุขเนี่ย ฮุมุลอะฮยาคือบุคคลที่มีชีวิต วะอินมาตูแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วก็ตาม ตายไปแล้วก็ตามแต่ว่าเหมือนมีชีวิตอยู่ตายแล้วอยู่ในกุโบร์อยู่ในอัลลัมบารซัก แต่เขาเป็นชีวิต เป็นมีเป็น มีชีวิตที่มีความสุขมีความสุขในอัลลัมบารซัก วะฆอยรุฮุมถ้านอกจากบุคคลเหล่านี้คนที่ไม่ตอบรับอัลลอฮ์ มีชีวิต ที่ไม่เจออัลลอฮ์ ฮุม อัมวาตนบุคคลเหล่านี้คือเหมือนคนที่ตายไปแล้ว วะอินกานุลอะฮยาอัลอับดานถึงแม้ว่าร่างกายของเขานั้นจะมีชีวิตก็ตามอ้าวอันนี้คมมากเลยนะคำคำมุสลิมคนแต่งหนังสือคนชีวิตของคนที่ตอบรับคำเชิญชวนของอัลลอฮ์คือชีวิตที่มีอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตที่เจออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแม้เขาจะตายไปแล้วก็เหมือนชีวิตของเขานั้น ยังมีชีวิตอยู่ แม้เขาจะตายก็เหมือนเป็น คือชีวิตที่มีความสุขได้รับความดี อยู่ในอาลัมบารซัก แต่ต่างกันคนมีชีวิตอยู่ไม่ตอบโจทย์อัลลอฮ์ไม่มีอัลลอฮ์ไม่รู้จักอัลลอฮ์ แม้จะมีชีวิตก็เหมือนตายไปแล้วดูคนที่ติดยาเสพติด คนที่ทำความผิดคนที่ไม่ได้ละหมาดคนเหล่านั้นมีชีวิตอยู่แต่ชีวิตของเขานั้นเป็นชีวิตที่มันกลวงเป็นชีวิตที่เป็นโพรง ความสุขที่แท้จริงของเขานั้นไม่เจอ อ่านั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญนะนั้นถ้าหากว่าเราจะเจอความสุขอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขคำตอบของเราคือได้เจอเจ้าของความสุขก่อนตอบรับอัลลอฮ์ก่อนได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ก่อน วะลิฮาซาด้วยเหตุนี้เองกานะอักมะลุนนาซิฮายาตัน ชีวิตของคนที่มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด ชีวิตของคนที่มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด อักมะลุฮุมอิสติยาบะตัน ลิดะวะติรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือชีวิตของคนที่ตอบรับคำเชิญชวนของอัลลอฮ์และรอซูล ชีวิตคนที่มีความสุขมากที่สุดก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่เราตอบรับ อัลลอฮ์และรอซูลมากที่สุด คนที่มีอัลลอฮ์และรอซูลมากที่สุด คนที่ทำตามหลักการศาสนามากที่สุดคือคนที่มีความสุขมากที่สุด เพราะหลักการศาสนา สอนให้เราได้มีความสุขได้เจอความสุขทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ แต่ความสุขที่แท้จริงก็จะกลับมาว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ตอบรับอัลลอฮ์และรอซูล ก็คือได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ง่ายๆก็คืออีหม่านแล้วก็อามันนี่แหละอีหม่านก่อนศรัทธาก่อนและการศรัทธานั้นนำมาซึ่งการปฏิบัติซึ่งเป็นหลักที่มีความสำคัญข้อแรกเลย กระดุมเม็ดแรกที่เราจะเจอความสุข ต้องมีสิ่งนี้ก่อนอ่ะ เป็นเป็นแบบใดแหละชีวิตของคนที่มีความ perfect สมบูรณ์มากที่สุดคือชีวิตของคนที่ตอบรับอัลลอฮ์และรอซูลมากที่สุดเนี่ยฟาอินนะกุลลามาดะอาอิลัยฮิเพราะทุกสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลเรียกร้องไปเนี่ย ฟาฟีฮิอัลฮายะสิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่มีชีวิต สิ่งนั้นคือสิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่มีความสุขสิ่งที่ให้ความสุขกับเรา สิ่งที่ให้ความดีกับเรา อัลลอฮ์สร้างเรามา อัลลอฮ์ไม่ต้องการอะไรจากเราคือหมายความนัยยะก็คือว่า เราทำความดีในเกียรติของอัลลอฮ์ไม่ได้เพิ่มแต่อัลลอฮ์สร้างเรามาและให้เราได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์เพราะว่าเพื่อเราจะได้รับตักตวงกอบโกยความดีความสุขความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งหากล่ะ นั้นในชะรีอะห์บทบัญญัติของอัลลอฮ์จะเป็นความดีที่กลับมาสู่เราทั้งหมดเลย สอนกับเราให้อยู่ในกรอบในศาสนาของอัลลอฮ์กดอยู่ในกรอบของความสุขความดี ให้เราได้ละหมาดให้เราได้ ล้างของสกปรกจากจิตใจของเราได้กราบสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รู้หลักการก่อนทำมาหากินก็ต้องได้ละหมาดก่อนทำมาหากินได้เงินได้ทองมาเก็บไว้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลักศาสนาของเราจะกินจะใช้ให้อยู่ในกรอบเจ็บป่วยไม่สบายไม่สบายไปหาหมอการหาหมอ ใช้ของที่ฮารอมไม่ได้ฮารามไม่ได้ นั่นคือหลักการ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ฮายะห์คำว่าให้ชีวิตคือให้ความดีกับเราทั้งหมดเลย ฟะมันฟาตะฮู ยุซอุนมินฮูบุคคลใดก็ตามที่ส่วนหนึ่งของ ของความดีนี้ของการตอบรับนี้หายไปก็คือคนใดก็ตามที่มีความบกพร่องในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ยุซอุนมินฮู ส่วนหนึ่งจาก การตอบรับของอัลลอฮ์การตอบรับนี้หายไปคือบกพร่องในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ละหมาดไม่ครบหรือละหมาดแล้วก็ไม่ได้จิตวิญญาณของการละหมาด ชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่กับดุนยาค้าขาย ก็ลืมอัลลอฮ์ นั่นคือขาดไป ฟาตะฮูยุซอุนมินัลฮายะก็เท่ากับผู้นั้นขาดชีวิตส่วนหนึ่งของเขาขาดหายไป คำว่าฮายะฮายะที่ว่าเนี่ยชีวิตคือชีวิตที่มีความสุขนะ ถ้าหากเราบกพร่องฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ก็คือนั่นแหละเท่ากับเราทำร้ายตัวเราเอง สิ่งดีๆที่เราควรจะได้รับมันก็พร่องไปมันก็หายไป แต่เมื่อใดก็ตามที่ความดีการตอบรับอัลลอฮ์การอิบาดะห์ของเรานั้น perfect สมบูรณ์แบบ ความสุขความดีของเราก็จะสมบูรณ์แบบ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญว่าเออที่อัลลอฮ์ให้เราได้อิบาดะห์เนี่ยให้เราได้ทำความดีให้เราทำตามบทบัญญัติศาสนาเนี่ยก็เพื่อให้ความดีเกิดขึ้นกับเราเพื่อให้เราได้เจอความสุขเพื่อให้เราได้สวรรค์ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ ดังนั้นในหลักการเราเนี่ยในอัลกุรอานจึงท้าทายเลยนะท้าทายเลย ท้าทายว่าถ้าหากว่าพวก เราเนี่ยสงถ้าพวกเจ้าเนี่ยสงสัย ว่าหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ไม่ได้ให้ประโยชน์ไม่ได้ตอบรับในชีวิตของเราเนี่ย ก็ อัฟลายะตะดับบะรูนัลกุรอาน วะลากานะมินอินดิมินอินดิฆอยริลลาฮ์ ละวะญะดูฟีฮิอิฆติลาฟันกะซีรอพวกท่านไม่พิจารณาอัลกุรอานดอกหรือคำว่าพิจารณาอัลกุรอานก็คือพิจารณาหลักการศาสนาของเราทั้งกุรอานและทั้งทั้งซุนนะห์ก็ตาม ถ้าหากว่าสิ่งนั้น ขัดแย้งกันในยะคือถ้าหากสิ่งนั้นไม่ให้ประโยชน์ ไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตของเราเนี่ย เจ้าจะพบว่าในสิ่งนั้นมีข้อผิดพลาดอย่างแน่นอนในสิ่งต้องไม่ใช่พูดง่ายๆนะ หลักการในข้อนี้คือในทุกคำสอนของศาสนาที่ถูกต้อง ที่ไม่ได้ประดิษฐ์แต่งประดิษฐ์อุตริกันขึ้นมาเนี่ยที่เป็นของศาสนาของเราอย่างอย่างจริงๆเลยเนี่ย สิ่งนั้นเป็นประโยชน์กับมนุษย์หลักการง่ายๆว่าใช่หรือไม่ใช่ชะรีอะห์หลักการของเรา สิ่งนั้นต้องเป็นประโยชน์กับมนุษย์สิ่งนั้นต้องเป็นความดีกับมนุษย์ สิ่งใดก็ตาม ที่พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เป็นความดีที่เกิดขึ้นมนุษย์สิ่งนั้นไม่ใช่หลักการศาสนาของเรา ง่ายๆนะในการทำอะไรก็ตามนั้นเป็นหลักง่ายๆเหมือน กฎในข้อนี้อายะกุรอานข้อนี้บอกกับเราเลยว่าชะรีอะห์บทบัญญัติของอัลลอฮ์ที่ที่มาจากอัลกุรอานมาจากซุนนะห์ สิ่งนั้นย่อมตอบโจทย์ชีวิตของมนุษย์ที่ถูกต้องนะ ตอบโจทย์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตอบโจทย์ในสิ่งที่ให้คุณกับเขา ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ถ้าสิ่งใดก็ตามไม่ตอบโจทย์สิ่งนั้นไม่ใช่หลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กัญชา คนบอกตอบโจทย์กัญชาคือกัญชาใบกระท่อมตอบโจทย์เพราะว่ารักษาอาการของโรค บางโรคได้ แต่ในหลักการศาสนาเราบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้มึนเมาสิ่งนั้นเป็นของต้องห้ามฮารอม และระดับความ ความเข้มของของฮารอมคือระดับ ระดับระดับของบาปจะน้อยจะมากก็ขึ้นอยู่กับระดับความเข้ม ของไอ้ตัวตัวสิ่งนั้นสิ่งนั้น นั้นกระท่อมก็บาปกัญชาก็บาปแต่ระดับบาปต่างกัน กัญชาบาปมากกว่า ฝิ่นเฮโรอีนบาปมากกว่าแต่ทั้งหมดก็คือบาป นั้นสิ่งนี้มีประโยชน์บางส่วนแต่ส่วนใหญ่แล้วแต่โทษของมันวะอิสมุฮุมาอักบรุมินนัฟอิฮิมาโทษ นะผล ผลที่กลับมาผลกระทบที่กลับมาอย่างจริงๆแล้วนั้นในภาพรวมนั้นมีโทษมากกว่าศาสนาจึงบอกว่าเป็นของฮารอม เห็นไหมว่าอ๋อนั่นคือหลักการศาสนาของเรา ที่มีหลักการมีคำสอนที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเราที่แท้จริงทุกยุคทุกสมัย นั่นคือข้อนี้นะ วะกะมา ฟะมันฟาตะฮูยุซอุนมินมินฮูบุคคลใดก็ตามที่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งของความสมบูรณ์แบบนี้บกพร่องไปฟาตะฮูยุซอุนมินัลฮายะก็ถือว่าชีวิตที่มีความสมบูรณ์แบบของเขานั้นบกพร่องไป วะฟีฮิมินัลฮายะ ในการตอบรับ อันนี้ส่วนเป็นส่วนในการตอบรับของอัลลอฮ์มินัลฮายะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มีความสุข บิฮิสบิขึ้นอยู่กับมัสตาญาบะสิ่งที่เขาตอบรับหรือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบตอบรับอัลลอฮ์และรอซูลคำว่ารอซูลคือตอบรับอัลลอฮ์นะ ก็พูดได้ง่ายชีวิตที่สมบูรณ์แบบชีวิตที่ perfect ของเรา นะขึ้นอยู่กับชีวิตของเราที่ตอบรับ อิบาดะห์ตอบรับคำเชิญชวนหลักการชะรีอะห์ของอัลลอฮ์และรอซูล อธิบายเพิ่มเติมว่าชะรออิอุลอิสลามบทบัญญัติของอิสลามคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอิสลามทั้งหมดเลยเนี่ย วะอุลูมุฮู องค์ความรู้ของอิสลาม วะอะกออิดูฮูหลักศรัทธาของอิสลาม วะอะฮกามุฮูและฮุกมกฎต่างๆของอิสลามเรา เฮียคืออัสบาบุลฮายาติสซะอีดะห์เป็นเหตุเป็นสะพานแห่งชีวิตที่มีความผาสุก หลักการของเราเป็นสอนให้เราได้มีความสุข มาอันซะนาอะลัยกัลกุรอานะลิตัชกอ เราไม่ได้ประทานอัลกุรอานมาหรือไม่ได้ประทานบทบัญญัติมาเพื่อให้พวกเจ้านั้นเกิดความทุกข์ไม่แต่สิ่งที่ตรงกันข้ามคือมันอามิลซอลิฮันมินซักรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุน ฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะฮ์ บุคคลใดก็ตาม ไม่ว่าจะหญิงไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าจะหญิงไม่ว่าจะชาย ที่เขาได้อามานอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ตอบโจทย์อิบาดะห์กับอัลลอฮ์โดยที่อามานอิบาดะห์นั้นเกิดขึ้นมาจากการศรัทธา ละหมาดละหมาดเพราะศรัทธากับอัลลอฮ์บวชบวชเพราะศรัทธากับอัลลอฮ์ทำซอดะกอฮ์เพราะ ศรัทธากับอัลลอฮ์ จะซอดะกอฮ์จะทำทานเพราะศรัทธากับอัลลอฮ์ จะเรียนหนังสือเพราะศรัทธากับอัลลอฮ์ นั่นคืออิบาดะห์ทั้งหมดเลยนั้นเกิดขึ้นมานั้น โดยศรัทธากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะฮ์เราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชีวิตของเขามีความสุข จะมีความสุขเจอแน่นอนมีความสุข แม้ว่าชีวิตของเขานั้นจะไม่มีไม่ perfect ในเรื่องของดุนยา บ้านอาจจะไม่ใหญ่แต่ถ้าอามานใหญ่อินชาอัลลอฮ์เขาจะเจอความสุขบรรดาซอฮาบะห์ได้พิสูจน์ชนชั้นสลัฟได้พิสูจน์ ที่บุคคลเหล่านั้นเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดยุคของบรรดาซอฮาบะห์เราจะเห็นภาพชัดเลยยุคที่ขาดปัจจัยไม่มีความพร้อมในเรื่องของดุนยาแต่เป็นยุคที่บรรดาบุคคลที่เขามีความสุขมากที่สุดเพราะอะไรอ่ะเพราะเขาได้ลุ่มลึกกับศาสนามากที่สุดชีวิตของเขาตอบรับอัลลอฮ์และรอซูลมากที่สุด ในทุกมุมทุกด้านทำให้ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่มีความสุขมากที่สุด นั้นจำไว้เลยนะว่าชะรอเอะหลักการศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นเหตุสำคัญเป็นเหตุปัจจัยเป็นสะพานทำให้ชีวิตของเราเจอความสุข กอลอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านปราชญ์ระดับโลกท่านหนึ่งท่านอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานเราะห์มะฮ์กับท่านได้กล่าวว่า อินนัลอีมานแท้จริงการศรัทธา ศรัทธากับอัลลอฮ์ศรัทธาต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ศรัทธา วัลอิสลาม และอิสลาม ถ้าพูดถึงถ้าอีมานแล้วก็อิสลามอยู่ใกล้กันที่เราได้เรียนรู้หลักหลักการมาอ๋อถ้าแบบนี้แล้วนั้นความหมายมีส่วนที่เฉพาะอีมานแปลว่าหลักการศรัทธาอิสลามคือหลักปฏิบัติ อีมานคือรุกนอีมานทั้งหกประการอิสลามคือรุกนอีมานทั้งห้าประการ วัลกุรอาน และแท้จริงอัลกุรอานหลักธรรมธรรมนูญของอิสลาม วันญิฮาดะห์และหนึ่งในจิ๊กซอว์ของชะรีอะห์อิสลาม ตุฮยิลกุลูบะห์ ฟื้นฟู หรือให้ชีวิตกับหัวใจ อัลฮายาตัตฏอยยิบะห์ให้หัวใจนั้นมีชีวิตที่มีความผาสุก ตุฮยีคืออะฮยานั่นแหละ ตุฮยิลกุลูบะอัลฮายาตัตฏอยยิบะห์ฮายาตัตฏอยยิบะห์เป็นมัฟอูลเป็นมัฟอูลซานี กุลูบเป็นมัฟอูลอาวัล อิสลามอีมานบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือให้ชีวิตให้จิตวิญญาณ กับหัวใจ โดยให้ชีวิตนั้นมีความผาสุก วะกะมาลัลฮายาตะฟิลญันนะห์และเช่นเดียวกัน อีมานและอามันชะรีอะห์ของอัลลอฮ์นั้นได้ให้ให้ชีวิตที่มีความสมบูรณ์แบบในสวรรค์ กะมาลัลฮายาตะ กะมาลัลฮายาติฟิลญันนะห์ได้มอบให้ชีวิตของเขามีความสุขในสวรรค์ความสมบูรณ์แบบในสวรรค์ ขึ้นใหม่วะรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยดาอินเอรอเป็นคอบัต เป็นผู้ที่เรียกร้องดาอินอัซอนคือดาอิยนนั่นแหละ ตัวยะทิ้งไป ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นผู้ที่เรียกร้องอิลัลอีมานเรียกร้องสู่การศรัทธาต้องมีการศรัทธาก่อนเชื่อมั่นศรัทธากับอัลลอฮ์เชื่อมั่นกับการตอบแทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อมั่นกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด นั่นคืออีมานกับอัลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์เรียกร้องสู่การอีมานกับอัลลอฮ์ว่าอิลันญันนะห์และเรียกร้องสู่สวรรค์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ใช้ แบบของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในแต่ละเรื่องนั้น เรียกร้องสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟาฮุวะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นดาอินเป็นผู้เรียกร้องอิลัลฮายะห์สู่ชีวิตที่มีความผาสุกฮายะห์นั่นคือชีวิตที่มีความผาสุก ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ก็คือ ความผาสุกทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า อ่านั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญเลยนะเป็นหัวใจของเรื่องราวเลยที่ฟื้นฟูกันใหม่ให้ความสำคัญ กันใหม่แล้วก็เรียบเรียงความคิดของเราใหม่ว่าความจริงอยู่ในเรื่องใดในการที่จะหาความสุขในการที่แสวงหาความสุข ในการที่เราจะได้รับความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ หลักการนี้เป็นหลักการที่มีความสำคัญ คือต้องเจออัลลอฮ์ก่อนต้องตอบรับอัลลอฮ์ก่อนตอบรับหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ก่อนทำดีให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยก่อนและสิ่งที่ดีๆทั้งหมดเลยทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้กับเรา ศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน